คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านไปดูความสามารถของตัวละครตัวใหม่นะครับคารินหว่องกับจูชิยังนั่นเองนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวแรกนะครับที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็คือคารินหว่องนั่นเองนะครับคารินหว่องเนี่ยก็เป็นตัวละครประเภทเคาน์เตอร์นะครับที่มีค่า cost อยู่ที่ สี่ เลยนะก็มากกว่าปกตินะครับปกติเนี่ยตัวละครควรจะอยู่ที่ประมาณสามนะครับถ้าสี่เนี่ยมันจะเริ่มเยอะกว่าตามปกติแล้วนะครับเธอเป็นตัวละครสาย sniper ด้วยนะครับที่สามารถโจมตีได้ทั้งบนภาคพื้นดินแล้วก็ภาคอากาศนะครับผมอ่ะสำหรับ skill ของเธอนะครับ skill แรกเนี่ยก็เป็นการโจมตีปกติหนึ่งเป้าหมายนะครับโดยการโจมตีปกติของเธอเนี่ยจะเน้นเล็งไปที่ศัตรูที่บินได้ก่อนนะครับถ้าสมมุติว่ามีตัวที่เข้าใกล้เธอเนี่ยมีตัวบินได้กับตัวบนพื้นนะครับเธอจะเน้นยิงตัวที่บินได้ก่อนส่วน skill passive ของเธอ skill ที่สองนะครับก็คือ passive anti-air expansion passive อันนี้เนี่ยมันจะทำให้เธอเปลี่ยนโหมดในการยิงนะครับเธอจะมีโหมดการยิงอยู่สองโหมดนะโจมตีปกติที่ยิงกระสุนธรรมดากับโหมดที่สองที่เป็น passive อันนี้นะครับจะยิงเป็นกระสุนพลาสมาออกไปนะเป็นกระสุนลำแสงออกไปนะครับ skill passive อันนี้เนี่ยมันจะยิงเป็น เอ โอ อี ด้านหน้านะครับทำ damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกตินะครับผมแล้ว skill นี้ก็ยังจะเน้นยิงตัวละครที่บินได้ก่อนเหมือนกันนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราอัปเกรด skill นี้ถึงเลเวลห้าเนี่ยทุกครั้งที่โจมตีปกตินะครับเธอจะได้รับ buff เพิ่มความเร็วโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย buff อันนี้เนี่ยมันสามารถสะสมได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาเป็น skill พิเศษของเธอนะครับ Mobile Strategy Bulwark นั่นเองนะครับก็ skill นี้เนี่ยจะคล้ายๆของคายวองนะครับคล้ายๆกันกางโล่ของคายวองแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับวิธีการทำงานของ skill นี้นะครับเธอก็จะเรียกโล่ออกมาป้องกันแล้วก็ผลักศัตรูออกไปด้านหน้าแล้วก็โล่อันนี้นะครับมันจะบังคับให้ศัตรูโจมตีโล่เป็นเวลาสามวิวิธีการทำงานของโล่อันนี้เนี่ยมันต่างจากของคายวองนะของคายวองมันสามารถเรียกโล่มาเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมถ้า skill cooldown หมดปุ๊บก็สามารถเรียกโล่ออกมาได้เลยนะครับแต่ว่าของคารินหว่องเนี่ยมันจะต้องให้มีศัตรูเนี่ยเดินเข้าใกล้คารินหว่องเกินสี่เมตรก่อนนะครับถ้าสมมุติว่ามีตัวละครที่เดินเข้าใกล้คารินหว่องเกินสี่เมตรเมื่อไหร่เนี่ยนางจะเรียกโล่ออกมาผลักศัตรูออกไปนะครับแต่ถ้าไม่มีตัวที่เดินเข้ามาใกล้นะเธอก็จะไม่ใช้ skill กางโล่อันนี้นะครับก็ skill นี้เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นดาบสองคมนะครับอ่าอย่างแรกคือถ้าเกิดเราไม่สามารถเรียกโล่ได้ในเงื่อนไขที่กำหนดเนี่ยมันก็เหมือนเราไม่มีตัวออกมาป้องกันนะครับไม่เหมือนคายวองเนาะที่ลงมาแล้วจะมีโล่มาแทงให้เลยนะครับแต่ว่าอีกอันนึงข้อดีของมันก็คือมันเหมือนเป็นโล่ที่เอาไว้ใช้ในช่วงฉุกเฉินนะถ้าศัตรูเดินเข้ามาใกล้เราเนี่ยเราก็จะมีโล่ผลักออกไปนะครับถ้าสมมุติว่าเราใช้คู่กับคายวองนะที่แบบเอาโล่มาตั้งแล้วรอบนึงเนี่ยเราลงคารินหว่องมาอีกตัวหนึ่งที่เป็นโล่ชั้นที่สองนะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อมีศัตรูที่เข้ามาใกล้อย่างเงี้ยมันก็เป็น อ่า skill ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ มีลูกเล่นในการทำงานแตกต่างกัน ต่อมานะครับก็จะเป็น ulti ของคารินหว่องนะครับ ชื่อ Freedom Strike คารินหว่องเนี่ยก็จะเรียกยาน New Ohio ออกมาโจมตีใส่ศัตรูด้านหน้าเป็นอ่า damage เอ โอ อี นะครับใส่ศัตรูด้านหน้า ก็เป็น ulti ง่ายๆนะครับที่เอาไว้โจมตีหมู่ใส่ศัตรูเฉยๆนะไม่มีอะไรนะครับไม่มี เงื่อนไขการใช้อะไรยุ่งยากนะครับผมก็ออกมาใช้ทำ damage อย่างเดียวเลย ดูโดยรวมแล้วเนี่ยตัวคารินหว่องเองนะครับก็เป็นตัวละครที่เหมือนออกแบบมาเพื่อใช้ต่อกรกับพวกศัตรูที่บินได้เป็นหลักนะครับ แล้วก็ skill โล่ของเธอเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อใช้ในสถานการณ์ที่แบบโดนศัตรูเข้าใกล้ตัว หรือว่าเอาไว้ทำงานก็ต่อเมื่อ มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยคารินหว่องก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ ก็เป็นตัวที่เอาไว้ สู้ใน map ที่มีตัวบินได้เยอะๆค่อนข้างดีนะ หรือว่าสำหรับใครที่อยากได้ตัวเอาไว้กางโล่ฉุกเฉินเนี่ยคารินหว่องก็สามารถใช้งานได้นะครับ ข้อเสียของคารินหว่องหลักๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาจากเรื่องค่า cost นะครับ ค่า cost ของคารินหว่องเนี่ยมันมีถึง สี่ เลย เมื่อเทียบกับคายหว่องที่ค่า cost แค่ สาม เท่านั้นนะครับ แล้วคายหว่องเนี่ยยังกางโล่ได้ถึง สอง อันด้วยนะ ก็ต้องลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ค่อยน่ากดเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยน่ากดออกมาใช้งานเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครมีตั๋ว GACHA น้อยๆ หรือเพชรน้อยๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ข้ามน้องคารินหว่องไปดีกว่านะครับ อ่าสำหรับตัวละครที่สองนะครับที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้ก็คือน้องจูชิยังนั่นเองนะครับจูชิยังเนี่ยก็เป็นตัวละครประเภทเคาน์เตอร์เช่นเดียวกันนะครับแต่มีค่า cost เพียงแค่ สาม เท่านั้นนะน้อยกว่าคารินหว่องอีกนะครับผมก็เป็นค่า cost ปานกลางมาตรฐานนะครับผม จูชิยังเนี่ยเป็นตัวละครประเภท striker นะครับที่สามารถโจมตีได้เฉพาะศัตรูที่อยู่บนภาคพื้นดินเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ skill จูชิยังนะครับการโจมตีปกติของเธอเนี่ยก็จะเป็นการโจมตี เอ โอ อี นะครับหรือว่าเป็นการโจมตีหมู่นั่นเองที่สามารถโจมตีศัตรูด้านหน้าของเธอได้หลายเป้าหมายพร้อมกันนะครับผม ส่วน passive ของเธอเนี่ยจะมีลูกเล่นอยู่หลายอย่างเลยนะอย่างแรกนะครับ passive ของเธอเนี่ยจะทำให้เธอได้รับ ความเสียหายจาก damage ระยะไกลนะหรือการโจมตีที่มาจากพวกโจมตีระยะไกลนะครับเบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ลูกเล่นที่สองเนี่ยทุกครั้งที่เธอโจมตีปกติครบสามครั้งนะครับเธอจะเข้าโหมดเคาน์เตอร์นะครับเข้าเข้าโหมดเคาน์เตอร์ถ้ามีการโจมตีเข้ามาใส่เธอเนี่ยเธอจะสะท้อน damage กลับนะครับฟัน damage เป็น สร้างความเสียหาย เอ โอ อี ใส่ศัตรูกลับไปนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติเธออยู่ในโหมดเคาน์เตอร์แล้วเนี่ยแล้วไม่มีศัตรูโจมตีเธอนะเธอจะได้รับ buff เพิ่มอัตราหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาทีนะครับก็ง่ายๆถ้าเกิดเธอเข้า stance นี้เราไม่มีใครตีเธอเธอก็ได้รับ buff หลบหลีกฟรีเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอัพ skill นี้จนถึงเลเวลห้านะตอนที่เธอได้รับ buff หลบหลีกเนี่ยเธอยังจะได้รับ buff เพิ่มความเร็วโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็ยังทำให้ ความเสียหายตอนที่สะท้อน damage กลับเนี่ยสะท้อนความเสียหายกลับมันจะแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ สกิลต่อมานะครับเป็นสกิลพิเศษของเธอชื่อสกิล Bite นะครับเธอก็จะโจมตีศัตรูรอบๆตัวแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้นฟ้านะครับจากนั้นก็จะกระโดดขึ้นไปฟันศัตรูบนอากาศนะแล้วก็ทำให้ศัตรูร่วงลงมานะครับ ทำ damage ความเสียหายเป็น เอ โอ อี เช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่โจมตีศัตรูเสร็จเนี่ยพอศัตรูร่วงลงมาแล้วนะศัตรูจะติดสถานะตาบอดด้วยเป็นเวลาสี่วินะครับก็ค่อนข้างโหดเลยนะครับสกิลนี้เพราะว่าสกิลนี้มันทำให้ศัตรูเนี่ยหนึ่งติดสถานะลอยด้วยสองทำให้ล้มด้วยแล้วก็สามทำให้ตาบอดด้วยนะครับเรียกได้ว่าสามสถานะติดกันในสกิลเดียวเลยนะครับส่วนตัวผมคิดว่าโหดมากนะสกิลนี้อีกอย่างหนึ่งคือสกิลนี้เนี่ย cooldown เพียงแค่ยี่สิบวิเท่านั้นนะครับ cooldown น้อยมากนะ ก็น่าสนใจนะครับเป็นสกิลพิเศษที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวและสุดท้ายก็เป็นสกิล ulti ของเธอนะครับชื่อ Spatial Breakthrough นะครับเธอก็จะชาร์จดาบนะชาร์จดาบแล้วก็แทง ใส่ศัตรูด้านหน้านะครับสร้างความเสียหาย เอ โอ อี ตอนที่เธอแทงไปเนี่ยเธอจะทะลุศัตรูไปข้างหลังด้วยนะครับก็เหมือนแบบแทงฝ่าฝ่าศัตรูไปนั่นเองนะครับหลังจากที่โจมตีเสร็จเนี่ยเธอจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ได้รับ buff ลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วิเลยนะครับนอกจากนี้การโจมตีของสกิลนี้เนี่ยยังทำให้ศัตรูติด stun อีก สาม วิด้วยแล้วถ้าเกิดเราอัพสกิลนี้จนถึงเลเวลห้าเนี่ยก็จะลด cooldown ลง แปด วิเลยนะครับผม cooldown ดั้งเดิมของสกิลนี้เนี่ยมันก็เพียงแค่ สี่สิบ วิเท่านั้นนะถ้าอัพเต็มก็ลดไปอีก แปด วิก็เหลือ สามสิบสอง วิเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าจูชิยังเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับมี ซี ซี ค่อนข้างเยอะมีทั้งลอยขึ้นฟ้ามีทั้งทำให้ล้มมีทั้งตาบอดแล้วก็มีทั้งทำให้ติด stun นะครับนอกจากนี้เนี่ยเธอก็ยังมี passive ที่ใช้ลดความเสียหาย ที่ได้รับอีกด้วยนะครับจาก damage ระยะไกล สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าจาก ulti เนี่ยก็จะได้รับ buff ลดความเสียหายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากทุกการโจมตีนะก็โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดในระดับหนึ่งเลยนะครับในความคิดผมเอาล่ะครับและนั่นก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเผื่อใครที่กำลังตัดสินใจลังเลอยู่ว่าจะกดดีไหมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ท่านตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมเอาล่ะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ